สวัสดีค่ะ พบกับ คิดเช่นไอ ค่ะ วันนี้นะคะ ตันก็มีเมนูขนมง่ายๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือเมนูขนมโตเกียวค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็ลองมาจดสูตรและทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะทำการร่อนแป้งกันก่อนนะคะ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ เจ็ดสิบห้า กรัมค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า สามสิบห้า กรัม ยีสต์ผง หนึ่ง ช้อนชา สำหรับตันใช้เป็นยี่ห้อนี้เลยนะคะ ตามด้วยเบกกิ้งโซดา หนึ่ง ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นให้เราทำการร่อนส่วนผสมทั้งหมดลงไปในอ่างเลยนะคะ หลังจากที่ร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้เราเติมน้ำตาลทรายลงไป สอง ช้อนโต๊ะนะคะ ตันใช้เป็นตัวช้อนสั้นนะคะ ในการตวงค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมที่เป็นของแห้งทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองนะคะ วันนี้ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองค่ะ จากนั้นเติมน้ำเปล่าอุณหภูมิปกตินะคะ เป็นอุณหภูมิห้องไม่ใช่น้ำร้อนไม่ใช่น้ำเย็นนะคะ ปริมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ ให้ตัวแป้งของเราละลายไม่จับตัวเป็นเม็ดเป็นอันใช้ได้ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะหาแรปนะคะ มาคลุมไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ พักแป้งไว้ที่ หนึ่ง ชั่วโมงในตู้เย็นค่ะ หลังจากพักแป้งออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการคนก่อนนะคะ คนส่วนผสมเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวแป้งของเรานอนก้นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมไส้ที่จะทำขนมโตเกียวของเรานะคะ วันนี้ตันใช้เป็นไส้ง่ายๆเลยค่ะ เป็นพวกไส้กรอกปูอัดแฮม แล้วก็นูเทลล่านะคะเพื่อนๆสามารถจัดเตรียมไส้ตามที่มีได้เลยค่ะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟให้ร้อนนะคะ จากนั้นค่ะจะเคลือบด้วยตัวน้ำมันหรือว่าเป็นเนยก็ได้นะคะ ทาแค่พอเคลือบกระทะค่ะ ตั้งให้กระทะของเราร้อนอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็ทำการหยอดแป้งเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะหยอดแป้งนะคะ ให้เราคนตัวแป้งทุกครั้งค่ะ ตันจะหยอดแป้งนะคะ ปริมาณอยู่ที่หนึ่งช้อนพอดีนะคะอย่างกระทะที่ตันใช้นะคะ เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ ซึ่งตัวก้นกระทะเนี่ยไม่ได้มีความกว้างมากนะคะ ตันก็จะหยอดทีละสองชิ้นค่ะ ไฟที่ใช้ในการทำขนมนะคะ จะเป็นไฟอ่อนสุดเท่านั้นนะคะ หลังจากที่หยอดแป้งลงไปแล้วนะคะ เราจะรอให้แป้งของเราสุกก่อนค่ะ โดยสังเกตด้านหน้าของแป้งนะคะ จะมีลักษณะที่แห้ง หลังจากที่แป้งแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมไส้ของเราลงไปได้เลยค่ะ ไส้แรกที่ตันทำนะคะ ก็จะเป็นตัวไข่กับไส้กรอกนะคะ ใช้เป็นไข่ไก่ธรรมดาค่ะ ใครมีไข่นกกระทาสามารถใช้เป็นไข่นกกระทาได้เลยนะคะสำหรับตันก็ใช้เป็นตัวไข่ไก่นะคะ ตีให้เข้ากันแล้วก็ไม่ได้ปรุงรสแต่อย่างใดค่ะ ตักลงไปนะคะ ทาให้ทั่วตัวแป้งของเราค่ะ จากนั้นก็เหยาะตัวซอสแม็กกี้ลงไปนะคะ ถ้าใครชอบตัวพริกไทยนะคะ ก็สามารถหยอดลงไปเพิ่มได้นะคะ แต่ของตันวันนี้ทำให้เด็กทานนะคะ เด็กก็จะไม่ชอบกลิ่นของพริกไทยค่ะ ก็เลยไม่ใส่นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ไส้กรอกหรือว่าตัวปูอัดแฮมไส้ต่างๆของเราได้ หรือว่าถ้าใครมีเป็นหมูสับที่รวนไว้ก็สามารถนำมาใส่ได้เลยค่ะ เมื่อตัวไข่ของเราสุกดีค่ะ เราก็ทำการม้วนเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบแป้งแบบกรอบๆนะคะ ก็ทำการทอดต่อไปนะคะ ให้มีลักษณะที่เกรียมๆนะคะ เพื่อที่จะได้ตัวแป้งออกมามีลักษณะที่กรอบนะคะ แต่สำหรับตันไม่ได้ต้องการให้ตัวแป้งมีความกรอบมากนะคะ ก็เอาแค่พอมีสีเหลืองทองแบบนี้เป็นอันใช้ได้ค่ะ ค่อยๆม้วนไปนะคะ แบบนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะแต่เดี๋ยวเรามาดูไส้หวานค่ะ วันนี้ไส้หวานนะคะ ตันใช้เป็นนูเทลล่าค่ะ หยอดแป้งลงไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตักตัวช็อกโกแลตนูเทลล่าทาลงไปค่ะ ถ้าเป็นไส้นูเทลล่านะคะ หลังจากที่ทาลงไปแล้วค่ะ เราก็สามารถม้วนตัวโตเกียวเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการชอบความกรอบของตัวแป้งด้วยนะคะ ถ้าอยากได้แป้งกรอบๆก็ทอดนานอีกนิดนึงค่ะ ระวังนะคะ ถ้าใส่ไส้เยอะจนเกินไปเหมือนของตันเนี่ยจะทำให้ไส้ทะลักได้ค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้ขนมโตเกียวไว้รับประทานกันแล้วค่ะ สำหรับแป้งนะคะ ถ้าใครชอบแป้งที่มีลักษณะที่กรอบนะคะ ก็ให้เราทอดให้นานกว่านี้นะคะ ให้ตัวแป้งเนี่ยมีลักษณะออกเป็นสีน้ำตาลเลยนะคะ ก็จะได้แป้งที่มีความกรอบนอกและนุ่มในค่ะ สูตรนี้บอกได้เลยค่ะว่าอร่อยมากๆนะคะ เด็กๆทุกคนได้ทานแล้วก็ติดใจแน่นอนค่ะ เช่นเดิมนะคะ ท้ายคลิปค่ะ ตันจะสรุปวัตถุดิบไว้ให้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คิดเช่นไอ ง่ายนิดเดียว